สวัสดีครับผม SEE BUY นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ตอนยามเย็น ถมที่เหมือนเดิม เห็นไหมรถ ได้มาอีกสัตว์หนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไอ้ผู้บัญชาการ
เมื่อยเมื่อยบ่อยากเว้าเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพผู้บัญชาการนะ
ครับ
นั่นแหละไกลตาย
นะเรียปั้นตับมัดบัดนี้ เคยเห็นตับมัดบ่พี่น้อง
นี่นะครับ ถมมาอีกสัตว์หนึ่งแล้ว รถไทยเนี่ยผม ของอยู่ปากกล้วย ฝั่งนั้นช่างก็ทำบ้านนะครับคุณผู้ชม เฮ็ดเป็นน้ำมัดเอา รถดำไว้สายหด
นายเพิ่น
โอ้สู้กันเบิดมือครับมานี่ บรรยากาศ แสงสีบ่ค่อยมีปานใดนะครับพี่น้อง เออเรามาประชมนะครับ เอาไฟตาคือติดข้างเดียวไปเนี่ย เออจวดขนาดวะ อ๋อเสียง เสียงออกสีดังจักหน่อยนะครับรถดำคันนี้เพราะว่า เอาท่อภาคออกกะต่อตรงเลยนะครับ ก็คือ ประมาณนี้ งานติดแล้วเป็นยังพี่น้อง
จะมาแอบผมโอ้ยจะมาแอบกันนะ
บรรยากาศ สงสัยจะได้รถไถดึงแล้วหวังไว้สายโหดจะมีฝีมือเอาขึ้นได้บ่พี่น้อง เบิ่งเขาจะเอาขึ้นแบบใดพี่น้องเอ้ย มาดูกันเอาขึ้นขึ้นได้อะโอ้อย่าว่าเถอะ ขึ้นได้เรียนอ่ะ
ไป เนี่ยลงให้หยัง
เอาลองเบิ่ง เอาจวด ฝีมือบ่เอา เออดับ
ว่าใส่เกียร์ไร
<laughs> จะมาใส่เกียร์ได้หรือวะ เออรถแรงมันต้องขึ้นได้ตี
ไม่จะติดลมในประเทศเลย อ๋อแล้วไปบอกแล้วอาทิตย์แล้ว
จมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับความสามารถครับความสามารถหมาอ๋อไม่ใช่ความสามารถอะไรเจอต้องแล้ว
ใกล้จะตายแล้วพี่น้องใกล้จะตายแล้วเดี๋ยวก็ตาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพา มื้อนี้ติดลมติดลมจักรอบแล้ว
แล้วก็ได้งานให้ดีบุญขั้นนั่งค่าอยู่บุญ
เออ พอดีละเงี้ยดีเงี้ยไรก็ว่าไป เราจะไปเบิ่ง สิขึ้นได้บ่เอา
ไม่เหลือ
บ่โดยโดยว่ามีอันนี้เนาะโดยว่ามีรถไถมาดึงเนาะ อันนั้นก็ กำนันนะครับกำนันเพิ่งดึงมาจาก นครปฐม เนี่ยจะเบิ่งหน้ากำนันเนี่ยจากนครปฐมนั่นเนี่ยโอ้ สุดยอดเลย
มากำนัน กีฬาอะไรเจ้า
มันแถงกันน้ำปลอมบุเนี่ย
เอายกน้ำผมยกน้ำเบิ้งไหนล่ะ
เนี่ยมาเบิ่งวิธีการเอาดำ
ไหนล่ะที่ไหนล่ะ
พูนพูน
ไปมายกน้ำไป
ไปขับเป็นบ่กำนันไปขับไป
บ่บ่บ่จับอะไรเลย
โอ้จับเป็นตะเมโคจิตัวนี้จับเป็นตะอันนั้นติตัวนี้ฮะ
จับจะได้ขอโทษสัน
เลย
เจ๊ขอโทษสันวะ
จังหน่อยเมียก็เอิ้นตัวเออเออเออเวทีมาโอ้ ไปเอิ้นมันมาติล่ะ บ่แล้วง่ายเลยนี่ ผู้ใด
ไปไป
ขี่รถแห้งแต่เดี๋ยวนี้ เออกินน้ำก่อนบ่ได้กินน้ำแกวะ เบิ่งนะครับ เออ นะขึ้นได้บ่ สายโหดวายสายโหดนะครับคนขับ
เอามาตรงไหนมา
รถไม่แรง แต่แดงไว้ก่อน
โอ้ดำดำดำ
นะเบิ่ง ก็คือเอาไม้ค้ำค้ำฝาท้ายเนาะ
ต้องมันจะกินได้บ่ได้หรอก ดึกดึก
อ่ะ มันจะมันจะเฮ็ดให้รถรถยกขึ้นเนาะ
เอาเกียร์หนักว่า น้ำเอกน้ำเอกเอกน้ำเอกน้ำเอก
ไม่เฮ็ด ลกยก ให้รถยกขึ้นนะ
จับเขาเกียร์ไปเลยไปเลย
มันคือคือแบบว่าการงัด ฝาท้ายงัด
ยิงยาวไป เออเออบ่ได้บ่ได้ไม่มันลงไป เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอาใหม่ทำไมมา หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าไม่เก่าจบพี่น้อง
ไม่มันจม
ไม่น้อยโพด ซัวแล้ว เสียงสัว ว่าสิซัวพี่น้องจักหน่อยโอ้ยขึ้นบ่ได้อะ ว่าสิ บอกว่าแนววิธีการดึงวิธีการ ยกฝาท้ายแล้วก็เดินหน้าต่อไป ปัดบ่ได้ ว่าใส่โหดโอ้ยสุดยอดว่ะ นะสิพาเบิ่งต่อ เออหูเรียงหยังบ่นั่น
จับลงทางเขียวด้วย เนี่ยลูกยาสองคนเนี่ย แมน
คันนี้ก็แรงบก ขนาดเพื่อนนั่นนี่พี่น้อง เป็นเป็นอ่ารถหกล้อใหญ่ขนาดใหญ่ เอา เอาลงเครื่องเดียวเด้อ เพื่อจะเอาคืออีกเครื่องหนึ่งไปดึงรถคันนั้นเนาะ ถ้ารถเบาดึงกันมันสิบ่ขึ้น ต้องใส่รถหนักดึง บรรยากาศก็สิค่ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้เราจะอยู่ นำกันจนว่ารถสามารถขึ้นได้เนาะ อันนี้ก็ไฟตาบ่ค่อยดีปานใดไฟข้างนี้ติดข้างเดียว
มา มาแต่เรามาคนเดียว
มากับไผ ฮะ
เอาเพียเราเนี่ยเราเพียเราอีกนะ
เอา มากับไผ
เอาเพียเราอีกนะ แต่เรามาคนเดียว โอเด้
โอเค เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่ามันจะขึ้นได้บ่ มาดึงกันโอ้ยขึ้นได้แน่นอนแหละสบาย ดึงได้จ้อยว่าหัน
เปียไปแล้วนะกวนไป มาได้ไหม เอา
เบิ่ง โอ้มืดจังหน่อยเลยพี่น้องเด้อ โอ้
ไอ้ด้านหินนั่นนะเฮ้ย
ลอย โอเคมื้อนี้ก็สิฝากไว้สักนิดนะพี่น้องนะ พอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง
เอาน้ำหินไปไปไปนี่น้ำหิน
ไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย
เมื่อไหร่ป่ะ
เทจนเบิดแล้วไปไปโอเคเจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย
นั่งรถไถเหรอ